สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand อยู่กันกับ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe โฟร์แมติก นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับจะมีคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีชื่อเสียงของ Mercedes-Benz นะครับ และเราได้มีโอกาสสำคัญนะครับในการมาทดลองขับที่สนาม Grand Prix Motor Park นะครับ ซึ่งสนามแห่งนี้นะครับจะเป็นสนามที่มีเส้นทางธรรมชาติ รวมถึงมีเส้นทางฝุ่นนะครับ เรียกว่าครบถ้วนนะครับในสายออฟโรดและสายฝุ่นนะครับ แต่เราก็จะไปลุยกันในเส้นทางที่มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวตามไปชมครับว่าสมรรถนะของ โฟร์แมติก ของ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ จะขับได้สนุกแค่ไหนนะครับ และไปชมกันครับว่าแต่ละสถานีที่เราไปนั้นสวยงามแค่ไหนครับ
Forever and a day.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการขับขี่ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์แมติก นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ขับได้มั่นใจนะครับ แล้วก็ไปได้ทุกเส้นทางจริงๆ เพราะว่าคันนี้มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์แมติก ของทาง Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีข้อเด่นเยอะมากนะครับ เพราะว่าในการที่เราขับรถเนี่ย ทางปกติก็ยังให้ความมั่นใจแล้ว ถ้าเราเจอทางโค้งนะครับ หรือทางที่คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา หรือแม้แต่กระทั่งเจอสภาพถนนที่มีความเปียกชื้นลื่นไถลอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวรถก็จะสามารถปรับการขับขี่ให้เราได้อย่างมั่นใจนะครับ เรียกว่าเรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวนะครับ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับเส้นทางนะครับ เราก็จะไปดังจุดหมายได้อย่างมั่นใจนะครับสำหรับความปลอดภัยต่างๆที่ให้มาในรถเนี่ยมีมามากมายเลยนะครับ เรียกว่าครบถ้วนนะครับ สามารถใช้งานได้เกินกว่าที่เราคาดไว้นะครับสำหรับภายในเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีความสวยงามหรูหราในสไตล์ของรถ Mercedes-Benz นะครับ อย่างเช่นพวกหน้าปัดการบอกค่าต่างๆนะครับ การปรับเปลี่ยนหน้าจอทำได้อย่างทันสมัยแล้วก็มีความสวยงามนะครับ ครับสำหรับเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือจุดเด่นของเขานะครับ จากที่เราขับในทางตรงในเมืองในเมืองหรือออกนอกเมืองมาเนี่ย ตอนนี้เราได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ เด่นเลยทีเดียวกับรถแบบนี้ที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นอกจากความมั่นใจแล้วก็ยังได้ความประหยัด คุ้มค่ากับเชื้อเพลิงด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับทำให้ ตัวรถสามารถ วิ่งได้ระยะทางที่คุ้มค่ากับน้ำมันที่เสียไปนะครับ คืออีกจุดเด่นหนึ่งของ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ แมติก คันนี้ครับ
Forever and a day, I will always love you. Forever and a day, my love will stay true only to you. Forever and a day, my love will be there for you. Forever and a day, not.
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe โฟร์ แมติก นะครับ ก็ เรากำลังจะเข้าไปในเส้นทาง ธรรมชาตินะครับของสนามกลางปีนะครับ ซึ่งสภาพแวดล้อมนี้เต็มไปด้วยภูเขาต้นไม้นะครับ แล้วก็ทางออฟโรดแบบ soft ๆนะครับ ซึ่งถามว่าถ้ารถธรรมดา ที่ไม่มีขับเคลื่อนสี่ล้อ ไปได้ไหม ก็คงจะลำบากนะครับ แต่สำหรับคันนี้มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ที่มี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ แมติก ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปในในสนามในจุดต่างๆที่ เขาให้เราวิ่งผ่านนะครับ ซึ่งก็ระยะทางประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับสภาพเส้นทางในสนามของกลางปีนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยครับสภาพเป็นธรรมชาตินะครับ มีเนินมี หลุมมีบ่อให้เราได้ขับชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรถก็สามารถไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถ ที่ค่อนข้างจะหรูหราหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นเนินลงนะครับ ด้วยความสามารถของตัว โฟร์ แมติก นะครับระบบขับเคลื่อนนะครับ สามารถ ผ่านอุปสรรคอย่างนี้ไปได้ ก็ถือว่า รถธรรมดาผ่านยากนะครับ แต่รถหรูระดับนี้ก็ถือว่าทำได้ก็ ก็อยู่ที่ใจเราครับ ผมว่าตัวรถอะไปได้นะครับ แต่ว่า ถามว่าใจเจ้าของรถเนี่ย ถ้าเรากล้าไป ผมว่ารถคันนี้ก็สามารถพาไปได้ทุกเส้นทางนะครับ ในระดับที่เรียกว่าโหดประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะไประดับที่พวกกระบะเข้าไปกัน อันนี้เราก็อาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะไม่เหมาะของเรานี่ไปทางเรียบๆหรูๆเจอขรุขระบ้างทำให้เราสามารถ เที่ยวได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับในช่วงที่เราขับมาเจออุปสรรคเป็นเลนโคลนอย่างนี้นะครับ ซึ่งจากการประเมินแล้วมันไม่ลึกมากนะครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Coupe โฟร์ Matic ไปได้สบายครับ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปเพราะว่าระบบเขาจะทำงานเองล้อไหน หมุนฟรีนะครับเขาก็จะถ่ายทอดกำลังกันเองนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งไปปุ่มกดปุ่มอะไรมากมายนะครับ ไปได้สบายๆนะไปแบบนิ่มๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับอ่าดูทางนะครับมันเละพอสมควรนะครับ ซึ่งสบายมากครับ กับ ตัวนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ Matic นะครับ ครับสำหรับในการขับมาเจอทางลาดชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับเนี่ยตรงนี้เราเป็นทางลงครับ ก็สบายครับแค่เราประคองตัวรถนะครับ แล้วก็ บังคับพวงมาลัยนะครับ ตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเขาก็จะพยายาม ทำงานของเขาเองนะครับ ว่ามันชันแค่ไหนต้องส่งกำลังยังไงนะครับ เราแค่คุมคันเร่งกับพวงมาลัยง่ายๆครับ เป็นรถ สี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อที่ลุย อุปสรรคได้สบายๆง่ายๆนะครับ
Forever and a day, I will always love you.
สำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Mercedes-Benz นะครับ จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบนะครับ ก็คือ โฟร์ Matic และ โฟร์ Matic Plus นะครับ สำหรับ โฟร์ Matic นั้นจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะ เพื่อให้มีการควบคุมที่มีประสิทธิภาพ โดยปราศจากระบบล็อกเฟืองท้าย หากเกิดล้อหมุนฟรี ระบบจะตัดและกระจายแรงบิดไปยังล้ออื่นๆ เพื่อเพิ่มแรงในการฉุดลากให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งระบบขับเคลื่อนนี้จะอยู่ในรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ใช้ขับใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป ส่วนระบบ โฟร์ Matic Plus ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือที่เรียกชื่ออีกอย่างว่า เอ เอ็ม จี Performance โฟร์ Matic Plus จะเป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะจาก Mercedes เอ เอ็ม จี โดยจะมีเครื่องหมายบวก ต่อท้าย โฟร์ Matic จะเป็นการทำงานกระจายแรงบิด สามารถปรับได้ สอง รูปแบบ คือกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าและล้อหลังอัตโนมัติ และระบบ Drift Mode ที่สามารถล็อกส่งกำลังไปยังล้อหลัง เพื่อรองรับสไตล์การขับขี่ ในสไตล์สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้น แถมยังมีการออกตัวได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถในทางตรงและทางโค้งได้อย่างแม่นยำอีกด้วย
Forever and a day, I will always love you. Forever and a day, my love will stay true.
ครับตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ ในโหมด Comfort นะครับของ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับ ศูนย์ถึง ร้อย ในโหมด Comfort นะครับของ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ เมติก คันนี้นะครับอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาลอง ศูนย์ถึง ร้อย ในโหมด สปอร์ตนะครับ พร้อมแล้วนะครับไปกันเลยครับ จะเห็นนะครับว่ามีการออกตัวนะไม่มีล้อฟรีเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีระบบ โฟร์ เมติก นะครับก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ครับสำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย ในโหมดสปอร์ตนะครับของ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ เมติก นะครับจะอยู่ที่ เก้าจุดแปด วินาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด S นะครับแล้วก็ใช้ Paddle Shift ในการเข้าเกียร์นะครับ ซึ่งจะเป็นเกียร์ตัว M ที่หน้าปัดนะครับเดี๋ยวไปลองครับว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลยครับ ครับสำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย ในโหมด S นะครับแล้วใช้ โหมด M นะครับก็เหมือนการปรับเปลี่ยนด้วย Paddle Shift เองหรือให้เขาปรับเปลี่ยนเองเนี่ยครับก็จะได้อัตราเร่งอยู่ที่ เก้าจุดสอง วินาทีครับ
Forever in the day.
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถไปเยี่ยมชมและทดลองขับรถยนต์ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี โฟร์ เมติก ได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศครับ